ครับวันนี้เรา จะมาชมคลิปวิธีการ เพาะเมล็ดไม้แดงนะครับ ทำยังไงให้อัตรางอกสูงนะครับสำหรับเมล็ดไม้แดง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตอนนี้เป็นไม้ ป่าที่กำลังนิยมกันครับ นะครับ เป็นเมล็ดไม้แดงที่ผมได้มานะครับ นี่ก็ประมาณสัก100-200เมล็ดนี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราหาภาชนะมา ใส่ เมล็ดไม้แดงนะครับ แล้วก็ เราจะแช่น้ำไว้1คืนนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะครับ เราแช่เมล็ดไว้1คืนนะครับ เพื่อให้ น้ำนี่ซึมเข้าไปใน ของเมล็ด ของไม้แดงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูครับ เราจะ เอาลงแปลงเพาะดูครับ ครับ ตอนนี้เราแช่น้ำได้1คืนนะครับ เราจะมาลงแปลงเพาะกัน นะครับ เมล็ดที่แช่น้ำ1คืนก็จะบวมน้ำขึ้นครับ บวมน้ำขึ้นครับ นี่ก็แปลงที่จะใช้เพาะนะครับ เป็นหน้าดินทั่วไปครับ เราก็จะโรย เมล็ดลงเลยนะครับ โรยให้ห่างๆกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมโรยเมล็ดทั่วแปลงเพาะนะครับ ดูครับนี่ครับก็กระจายทั่วๆแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็เอาหน้าดินนะครับ เอาหน้าดินทั่วไปนะครับ มาโรยๆกลบบางๆนะครับ เพื่อให้เมล็ดไม่กระเด็นตอนเวลาเรารดน้ำครับ รดน้ำเช้ากับเย็นนะครับ ถ้างอกเราก็ เอาลงถุงเพาะได้ เราจะมาดูอีกทีตอน เมล็ดไม้แดงงอกแล้วนะครับ สวัสดีครับนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้ เมล็ดแดงเรางอกนะครับ ตัวนี้ได้3วันนะครับ เดี๋ยวจะมาเอาลงถุงเพาะชำให้ดูครับ ตัวนี้ ถอนได้เลยนะครับ มันจะมีรากยาวๆครับนี่ครับ ถอนได้เลยเดี๋ยวผมลองให้ดูสองต้นครับ นี่ครับมันจะมีตัว ที่งอกช้างอกเร็วนะครับเราก็ จะเพาะเรื่อยๆครับเอาตัวที่งอกก่อน นะครับราก ถุงเพาะชำนะครับ แล้วก็เจาะ เอาไม้ทิ่มลงไปนิดหน่อย เอาเฉพาะส่วนที่เป็นรากลงไปในดินนะครับ ให้ใบเลี้ยงเขาโผล่ขึ้นมาครับนี่ครับถึงตรงนี้ก็พอ ครับแค่นี้นะครับเอาลงถุงง่ายๆครับ